69 ปุจฉา วิสัชนา เรื่อง ให้เอาสติเป็นหลักในการปฏิบัติแทนที่คำบริกรรม ผู้ปฏิบัติ และวันนี้ช่วงเลิกเรียน ด้วยที่ว่าโรงเรียนอยู่ติดกับมสวและที่มสว.จะมีองค์พระพุทธรูปอยู่ในศาลาเล็กๆ ก็ได้เดินไปที่ศาลานั้นเพื่อไปสวดมนต์ แต่ปรากฏว่าได้ไปเจอกับผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง เขาก็ถามว่ามาทำอะไร ก็ตอบเขาไปว่ามากราบพระ เขาก็เลยบอกว่ามันต้องสาธยายธรรมมันต้องอานาปานสติ แล้วก็พูดต่อไปว่าให้ทำเสียง โอม ซึ่งก็ไม่ได้สนใจอะไรกับชายคนนั้น แต่เราจะผิดไหมถ้าเราไม่ได้สนใจที่เขาสอน เพราะมีครูบาอาจารย์ที่เรายึดมั่นอยู่แล้ว ท่านทรงกลด ก็ไม่ผิดหรอก แต่เขาน่ะผิด การปฏิบัติยังผิด แต่เราไม่ผิด เพราะเรามาถูกทางแล้ว สังเกตดูสิว่า เวลาเรามาถูกทางแล้ว ไปเจอคนนั้น คนนี้ เวลาเขาพูดธรรมะแล้ว ใจเราจะไม่รับ ใจเราจะโต้แย้งไปว่าไม่ใช่ อย่างการทำการภาวนาที่เขาบอกมาเมื่อสักครู่ ก็เป็นการบริกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งในศาสนาฮินดู เขาจะใช้คำว่าโอม เป็นการรวมเทพเจ้าที่เขานับถือมา ถามว่าผิดหรือไม่ ก็ไม่ผิดหรอก เพียงแต่ว่าจุดมุ่งหมายของการภาวนานั้นไม่เหมือนกับทางเรา ซึ่งทางเราเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ เน้นสติ แต่ตรงนั้นเขาก็ทำให้จิตมีกำลัง ทำให้จิตรวมขึ้นมาเป็นสมาธิได้ในระดับหนึ่ง อย่างเต็มที่เขาก็ไปเกิดเป็นพรหม แต่ไม่สามารถไปนิพพานได้ เพราะว่าไม่ใช่มรรค ผู้ปฏิบัติ เท่าที่ฟังมาหลายรอบแล้วสับสน สรุปก็คือการที่เราใช้คำบริกรรมจะทำให้เราไปติดอยู่ในคำบริกรรมหรือครับ ท่านทรงกลด ใช่ ตอนนี้ให้วางคำบริกรรมให้เอาสติอย่างเดียว อย่างที่หลวงปู่แหวนสอน ซึ่งบอกไปหลายครั้งแล้วว่า หลวงปู่แหวนสอนท่านเจ้าคุณพุทธานิโยว่า ท่านเจ้าคุณอย่าไปไขว่คว้าอะไรมากนัก ให้เอาสติตัวเดียว ทีนี้สติกับคำบริกรรมเป็นคนละอย่างกัน อย่างคำว่าโอมก็เป็นบริกรรม หรือคำว่าพุทโธก็เป็นคำบริกรรม แต่คำบริกรรมก็ทำให้จิตสงบแล้วสามารถพลิกมาพิจารณากาย สุดท้ายต้องกลับมาเจริญสติถึงจะไปได้ สติปัฏฐานสี่เป็นเอโกมัคโค แต่คำบริกรรมไม่ใช่สติปัฏฐานสี่ ถ้าเราไปดูในสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าสอน จะไม่มีคำบริกรรมเลย อย่างเราก็เจอคนสนใจธรรมะคนอื่นที่บอกว่า ครูบาอาจารย์สอนว่า สมถะต้องเป็นก่อนถึงจะเดินวิปัสสนาได้ แต่เราบอกว่าไม่ใช่ ถ้าพูดอีกในหนึ่ง สตินั้นเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่ความจริงสตินั้นเป็นวิปัสสนา ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเดินสมถะให้เต็ม แล้วเมื่อไหร่จะเต็ม ซึ่งบางทีก็ตายก่อนที่จะเต็ม แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสมถะเต็ม ซึ่งรู้ไม่ได้หรอก ดังนั้นเอโกมัคโคก็คือสติทางเดียวถึงจะไปได้ แต่ถ้าจะไปเอาแค่ความสงบอันนั้นก็ไม่ผิดอะไร ขอให้เลิกสับสน เพราะคำบริกรรมเราไม่เอา เวลาบวชไปก็จะสอนแบบนี้แหละว่าคำบริกรรมนั้นไม่เอา ให้เอาสติปัฏฐานสี่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณากาย การรู้สึกตัวทั่วพร้อม การรู้เท่าทันอารมณ์ ให้เอาแค่นี้ ผู้ปฏิบัติ แล้วถ้าเวลาที่จิตเรามีความคิดหรือความฟุ้งซ่านมากๆ เราสามารถใช้คำบริกรรมให้สงบก่อนได้ไหม หรือว่าให้ดูลมหายใจเพื่อเอาสติเลย ท่านทรงกลด ไม่ต้องไปสนใจคำบริกรรม ให้เอาลมหายใจเอาสติเลย ไม่เช่นนั้นจะเกิดความเคยชิน คำว่าฌานก็คือความเคยชิน อย่างมีอารมณ์กระทบจิต เราจะวิ่งไปอยู่กับคำบริกรรม คำบริกรรมก็เหมือนยาแก้ปวดเท่านั้นเอง พอยาแก้ปวดหมดฤทธิ์ ก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ให้เอาสติเลย พอมีทุกข์ มีอารมณ์ จิตจะอยู่กับสติจะดีที่สุด ก็เพราะว่าจะทำให้เราแยกจิตออกจากทุกข์ ออกจากอารมณ์ได้ คราวนี้ก็จะเกิดปัญญา เกิดญาณทัศนะขึ้นมา ต่อไปเมื่อทุกข์เกิด ก็จะทำอะไรจิตไม่ได้ จิตจะสงบ จะเรียกว่าสมถะตรงนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อยก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นว่า ทุกข์ที่เกิด อารมณ์ที่เกิด ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา นี่แหละ เรียกว่าวิปัสสนา เห็นไตรลักษณ์ตรงนั้น ถ้าเราเอาแต่คำบริกรรม เวลาขับรถอยู่ แล้วมีอะไรทำให้ตกใจขึ้นมา จิตก็จะหนีไปอยู่กับคำบริกรรม จนจิตรวมลงไป ก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น อันตรายนะ แต่เราไม่รู้จะพูดอย่างไรเหมือนกัน เพราะว่ามีการสอนกันแบบนี้มาเยอะมาก ฉะนั้นให้ทิ้งคำบริกรรม แต่ถ้าคำบริกรรมทำให้จิตสงบ ก็อย่าให้เสียโอกาส ก็ให้เอาความสงบตรงนั้นมาพิจารณากาย พระสายหลวงปู่มั่นท่านจะสอนให้ทำบริกรรมก่อน พอจิตสงบก็ให้มาพิจารณากาย แต่ความจริงแล้วนั้นไม่จำเป็นให้เจริญสติไปได้เลย และในสมัยพุทธกาลนั้นไม่ได้สอนว่าให้ไปทำบริกรรมก่อน ท่านก็สอนสติเลย สอนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเลย สอนพิจารณากายไปเลย ให้ไปอ่านพระไตรปิฎก ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอน ให้ไปทำบริกรรมจนจิตสงบก่อนแล้วพิจารณากาย ท่านไม่เคยสอน ให้อ่านหนังสือเยอะๆ เพราะเขียนไว้เยอะเรื่องแบบนี้ ต่อไปคำบริกรรมไม่ต้องนะ ถ้าจะเอาความก้าวหน้าในทางธรรม ก็ต้องทิ้งคำบริกรรม ให้เอาสติอย่างเดียว ต้องเลิกสับสนได้แล้ว ต่อไปต้องเด็ดขาด ถ้าจะเอาความก้าวหน้าในทางธรรมต้องเด็ดขาด ถ้าจะเอาโสดาบันต้องเด็ดขาด คำบริกรรมนั้นไม่สามารถทำให้เราเป็นโสดาบันได้ บางคนทำบริกรรมแล้วจิตรวมลงไปสงบ ก็นึกว่าบรรลุธรรม ซึ่งมันไม่ใช่ บางทีก็สงบแบบมิจฉาสมาธิ เป็นความสงบที่ทำให้เราโง่อยู่เหมือนเดิม พระเยอะแยะพอบริกรรมจนสงบ แต่พอเจอสีกาสวยๆ ก็สึกไปกี่คนแล้ว มันช่วยได้ไหมล่ะคำบริกรรม แต่ถ้าพิจารณากายตามความเป็นจริง สติก็จะมีเกราะ สติเตสังนิวารณัง ผู้ถามต้องเอาให้เด็ดขาด ไม่เอาคำบริกรรม เจริญสติอย่างเดียว กลับไปอ่านหนังสือ ถ้าไม่มีก็ไปขอทีมงานนะ สาธุ70 ปุจฉาวิสัชนาเรื่อง ให้รู้เท่าทันเวทนา ไม่หนีเวทนา ผู้ปฏิบัติ ขอถามอาจารย์ว่า เวลาเรานั่ง เราก็พยายามรู้ทั้งลมหายใจเข้าออก ระหว่างที่ฟังเสียงอาจารย์ไปด้วยนั้น ระหว่างที่เราพยายามให้มีสติอยู่ ทีนี้บางทีเราก็รู้สึกว่า ร่างกายเราร้อนก็มาเปิดแอร์ แล้วก็มานั่งคิดว่า นี้มันเป็นธาตุไฟ และก็พยายามดูลมหายใจ และไม่สนใจมัน แล้วก็รับฟังอาจารย์พูดบรรยาย แล้วก็รู้สึกหายใจไม่ค่อยอึดอัด พยายามปล่อยวางให้สบายสบาย กำหนดลมหายใจใหม่ ตั้งสติใหม่ ก็มีฟุ้งซ่านนิดๆหน่อยๆ แล้วก็รู้สึกเจ็บที่ก้น นั่งแล้วปวด เราก็มาพิจารณาว่า มันเป็นทุกขเวทนา เดี๋ยวมันก็ไม่เที่ยง แต่ว่าอย่างนี้เราต้องไม่สนใจมัน แล้วมาฟังที่อาจารย์อธิบาย หรือว่ามาพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น ละให้มันหายไปก่อน แต่ขณะที่เรารู้สึกเป็นทุกข์ หรือว่าอาการแบบนี้ก็ยังได้ยินอาจารย์พูด ยังเข้าใจ แต่ก็มีอาการแบบนี้ขึ้นมา แต่ก็ไม่สนใจมัน แบบนี้ถูกไหมคะ ท่านทรงกลด คือนาทีนี้ขณะฟังธรรม ให้เอาจิตมาจดจ่อกับธรรมก่อน ส่วนอาการปวดเมื่อย เจ็บปวดต่างๆเหล่านี้เป็นธรรมดาของมัน วันพรุ่งนี้เรานั่ง มันก็จะมี แต่วันพรุ่งนี้อาจารย์ไม่ได้มาแสดงธรรมแล้ว ก็คือเอาจิตมาจับกระแสธรรมที่เราแสดงก่อน แต่ขณะเดียวกัน วันนี้มีทุกขเวทนา แต่ถ้าเราฟังไปแล้ว พิจารณาตามทุกขเวทนาที่เกิดไปด้วย มันก็จะดีมาก เอามาจับคู่กันไปเลย ระหว่างทุกขเวทนาที่เกิดกับธรรมะที่ฟังอยู่ ให้มันไปด้วยกัน ก็จะดีมาก พอสติเรามีกำลัง ความเจ็บปวดก็จะถอยห่างออกไป เหมือนลมหายใจ ถ้าเราอยู่กับมันได้ จิตเราจะสงบ จิตเราจะระงับ แต่ว่าทุกขเวทนาอาจจะยังอยู่ หรือสลายไป ก็เป็นเรื่องของมัน เรียกว่าอยู่กับทุกข์แบบไม่ทุกข์เลยนะ การนั่งภาวนานี่ ความจริงแล้วไม่ใช่นั่งเพื่ออะไร แต่นั่งเพื่อให้มันเห็นทุกข์ แล้วอยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์ อย่างอาจารย์นั่งมาตั้งแต่6 โมงจนถึงตอนนี้3 ทุ่มกว่า ก็มีปวดมีเมื่อยของมัน ก็ปล่อย ให้มันอยู่ห่างๆ แล้วจิตของเราก็สงบระงับอยู่ มันอัศจรรย์มากนะ มันทำได้ โดยจิตก็เป็นสมาธิของมัน ตั้งมั่นของมัน โดยเวทนาทางกายก็ไม่ต่างจากเวทนาทางใจ ซึ่งอยู่ในสภาพเดียวกัน สาธุนะ ก็ภาวนาดีอยู่แล้ว ผู้ปฏิบัติ แต่ที่มันปวดก็รู้อยู่ในตัว แต่ว่าจิตเราใจเราก็มาเพ่งที่อาจารย์สอน ท่านทรงกลด ถูกแล้ว ผู้ปฏิบัติ ก็มาบอกกับตัวเองว่าไม่เที่ยง ก็พูดกับตัวเองแค่นั้น แล้วไม่สนใจมัน ท่านทรงกลด คำว่าไม่เที่ยงนั้นดีมากเลย หลวงปู่ชาท่านสอนไว้ว่า เวลาเห็นอะไรที่เกิด ก็ให้ใส่คำว่าไม่เที่ยงลงไป พอเห็นตรงนี้ไม่เที่ยง แล้วพรุ่งนี้ไปทำงาน เวลาไปทำงาน เจอคนนั้นคนนี้พูด แล้วอารมณ์ยินดีเกิด ท่านก็ให้ใส่ไปเลยว่าไม่เที่ยง อารมณ์ยินร้ายเกิด ท่านก็ให้ใส่ไปเลยว่าไม่เที่ยง หลวงปู่ชาใช้คำว่า อนิจจัง ใช้คำว่าไม่แน่ คำว่าไม่แน่คำเดียวนั้นใช้ได้ถึงอรหัตผลเลยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ อันนั้นก็ไม่แน่ สุดท้ายจิตเป็นอย่างไร สิ่งที่ไม่แน่ สุดท้ายจิตจะไม่เข้าไปจับ โดยหลักการมีอยู่แค่นี้ สิ่งที่มันไม่แน่ มันไม่เที่ยง มันอนิจจัง จิตจะไม่เข้าไปจับ นี่ก็คือเทคนิคที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องไตรลักษณ์ อันนี้ก็ไม่แน่ อันนั้นก็ไม่แน่ พอจิตไม่เข้าไปจับ จิตก็ตั้งมั่นขึ้นมา สัมมาสมาธิเกิด นี่คือหลักการที่พระพุทธเจ้าสอน เป็นเรื่องของปัญญา เพื่อนำไปสู่สัมมาสมาธิทั้งนั้นเลย โดยพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้บริกรรม ไม่ใช่นั่งแล้วปวด พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนเลยว่าปวดหนอ ปวดหนอ แต่ท่านสอนให้พิจารณาอนิจจัง ถ้าคำว่าปวดหนอ แล้วจิตเข้าไปอยู่กับคำว่าปวดหนออีก ก็ไม่ต่างกับคำว่าโอม ก็คือหนี บางคนก็หนีได้ แต่บางคนหนีไม่ได้ ก็ยอมแพ้ ลุกขึ้น บางคนหนีได้ จิตไปรวมกับคำว่าโอม กับคำว่าปวดหนอ ความเจ็บปวดหายไปเลย แต่จิตหนีไปซุกอยู่กับตรงนั้นแล้ว พอออกมาก็ยังโง่เหมือนเดิม ยังไม่รู้จักความเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิม ว่ามันคืออะไร วันไหนที่เราหนีไม่ได้ วันนั้นเราจะทุกข์ทรมานมาก เหมือนพระในสมัยพุทธกาล มีพระที่ชอบเข้าฌาน แล้ววันหนึ่งฌานเสื่อมเข้าไม่ได้ หนีอารมณ์เข้าไปอยู่ในฌานไม่ได้ เป็นทุกข์มากเลย คนที่เคยเข้าฌานได้ เข้าสมาธิแบบจิตรวมได้ ฟังดีๆ วันไหนจิตเสื่อมขึ้นมา เข้าไม่ได้ แทบจะฆ่าตัวตาย และพระรูปนั้นในสมัยพุทธกาลก็เช่นเดียวกัน พอเข้าสมาธิแบบจิตรวมไม่ได้ ก็ฆ่าตัวตาย เพราะเป็นทุกข์มาก คือเหมือนกับว่าเด็กเคยได้เล่นเกม สนุกสนานอยู่ตรงนั้น แล้วไม่ได้เล่น ก็จะทุรนทุราย กินขนมหวาน ติดขนมก็จะทุรนทุรายมาก จิตแบบนั้นเป็นจิตที่ไม่ฉลาด ถึงให้เห็นอันตรายของการทำสมาธิแบบนั้น อย่างนี้ก็ถูกต้องแล้ว ใช้ปัญญา ใช้ธรรมวิจยะ ใช้สติ เชื่อเถอะว่ามันจะนำไปสู่สภาวะจิตตั้งมั่น อันนั้นก็ไม่แน่ อันนี้ก็ไม่แน่ แล้วจิตก็จะไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปจับ แล้วจิตก็ตั้งมั่น คราวนี้จิตก็ไม่คอยเข้าคอยออกแล้ว จิตตั้งมั่นแล้ว มันสงบของมันแล้ว เป็นสมาธิของมันแล้ว ส่วนฌานนั้นจะตามมาทีหลังของมันเอง ไปดูสมาธิในมรรคมีองค์8ว่ามีสัมมาสมาธิแล้วฌานถึงมา และฌานตรงนั้นคือโลกุตระฌาน เป็นฌานของพระอริยเจ้า ส่วนฌานที่ฝึกกันทุกวันนี้เป็นโลกียฌาน คนละเรื่องกัน สาธุนะ 71 ปุจฉา วิสัชนาเรื่อง อารมณ์ค้างเติ่ง ผู้ปฏิบัติ คือช่วงหลังฟังธรรมอาจารย์ได้เข้าใจชัดเจนขึ้น เพราะว่าได้เห็นสภาวะในจิตตัวเองชัดเจนตามที่อาจารย์ได้แนะนำสอนบรรยายมา ในชีวิตประจำวันก็พยายามที่จะทำให้ได้ทุกวัน ก็คือมีสวดมนต์กับนั่งสมาธิให้ได้ประมาณ1 ชั่วโมง เห็นว่าจิตเปลี่ยน คือมีครั้งหนึ่งในขณะที่นั่งประชุมก็เห็นสภาวะว่า มีการกระทบกันทางด้านอารมณ์ แล้วมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่พุ่งขึ้นมา แต่ทันทีที่เห็นกลับเห็นว่ามันไม่เข้ามาถึงจิต เห็นสภาวะนั้นค้างอยู่เฉยๆ แล้วมันก็หายไป กลายเป็นเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเป็นสภาวะที่เราเห็นแล้ว มันจบลงแล้ว เป็นการพูดคุยด้วยเหตุผลตามปกติ ไม่มีอารมณ์เข้าไปเกี่ยว แล้วก็ยังเห็นแบบนี้หลายครั้งหลายหนด้วยกัน ตอนแรกที่เห็นมีลักษณะค่อนข้างจะชัด แต่ช่วงหลังไม่ได้เห็นชัดแบบนั้น แต่จะเป็นลักษณะว่ามันมีความเสื่อมแล้ว แต่ก่อนมันเจริญ แต่ตอนหลังมันเสื่อม แต่ในความเสื่อมมันมีความเจริญในความเสื่อมนั้น ที่บอกว่ามันเสื่อม เพราะว่าในตอนแรก รู้สึกว่าจิตมีความตั้งมั่น เหมือนกับนั่งกรรมฐาน มันจะเข้าฐานทันทีเลย มันจะมีความเป็นปึกแผ่น มั่นคงอยู่ในตัวมันเอง แต่พอเสื่อมก็เหมือนกับการภาวนาไม่เป็น โดยก่อนหน้านั้นได้เรียนรู้ถึงการยอมรับถึงความเสื่อม เหมือนกับยอมรับความจริง และไม่ได้ดิ้นรน แต่พอถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นถึงความเสื่อมอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าความเสื่อมนั้นเรากลับไปเห็นอีกด้านหนึ่ง คือด้านการเป็นคุกของนักปฏิบัติ โดยเห็นว่ามันยังเป็นการสร้างอยู่ แต่ในความเสื่อมก็มีอยู่ แต่ในการเรียนรู้ของความเจริญ มันเป็นการสร้างจิตดีอะไรบางอย่างอยู่ด้วย เหมือนกับเห็นเป็นสองหน้า ทั้งหน้าเสื่อมและหน้าเจริญอยู่ในตัวเอง และในตอนหลังก็เหมือนจะเห็นไตรลักษณ์โดยไม่ได้เห็นแบบเมื่อก่อน แต่จะเห็นว่าจิตกับเจตสิกแยกกัน โดยจิตไม่ไปยึดมาเป็นตัวเรา แต่พอตอนหลังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น แต่รู้ว่ามีสภาวะต่างๆเข้ามา แต่ใจเราไม่ได้เอาอาการนั้นมาเป็นเรา เหมือนกับว่าพอโดนของร้อนแล้ว เราก็รู้ว่ามันร้อน ก็หดมือกลับ มันก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นเรา คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่จะเห็นคือ จะเห็นเหตุปัจจัยของการเกิด โดยเวลาเราทำงานก็จะเจอปัญหาต่างๆ และบางครั้งก็เป็นปัญหากับบุคคลต่างๆเหล่านี้ และดูเหมือนว่าจะเข้าใจถึงเหตุปัจจัยของสิ่งที่เกิด แล้วก็ไม่ได้จริงจังกับปัญหาต่างๆมากเหมือนเดิม คือจะเห็นว่า เพราะเหตุนี้ถึงเป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นสภาวะที่อยากส่งอาจารย์ ท่านทรงกลด สาธุ กลับไปตรงที่อารมณ์ค้างเติ่ง ตรงนั้นดีมากนะ จะตรงกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าเราเห็นอารมณ์ และถ้าเรารู้เท่าทัน อารมณ์ก็จะมีสภาวะเก้อเขิน ค้างเติ่ง แล้วก็ดับไป ก็ดีมากเลยนะ ขอโมทนาตรงนั้นด้วย แล้วก็พยายามรักษาความเห็นในตรงนี้ไว้เรื่อยๆด้วยนะ ส่วนจิตจะเสื่อมหรือเจริญก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่ขอให้รักษาความเห็นไว้ให้มากๆ แล้วจิตมันจะเจริญของมันเอง ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก และขอโมทนาด้วยที่ว่าธรรมะจริงๆนั้นจะต้องเอาไปใช้ในขณะทำงาน ไม่ใช่แค่รอเวลาก่อนเข้านอน หรือเวลาเสาร์อาทิตย์ หรือรอเวลาไปวัด หรือไปเข้าคอร์สต่างๆนั้น ไม่ใช่ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีว่า ขณะทำงานไป เราก็สามารถที่จะเฝ้าดูอารมณ์ได้ และเห็นอารมณ์ค้างเติ่งได้ ซึ่งมันอาจจะชัดบ้าง ไม่ชัดบ้างในตอนหลังก็ไม่เป็นไร เพราะถือว่าได้เห็นครั้งหนึ่งแล้ว จิตมันก็จะจดจำว่าอารมณ์ค้างเติ่งได้ มันมาไม่ถึงจิตได้ มันแยกอาการจิตได้ และจะแยกว่าจิตก็จิต หรือเจตสิก คืออาการของจิตเป็นคนละส่วนกัน ซึ่งเรียกว่าจิตจะฉลาดขึ้น แล้วจิตจะเรียนรู้ของมันโดยอัตโนมัติ ก็ขอโมทนา และไม่ต้องสนใจว่าอะไรจะเสื่อม หรืออะไรจะเจริญ แต่ให้รักษาความเห็นตรงนี้ไว้อย่างเดียว และคนอื่นก็ให้เอาไปเป็นตัวอย่างนะ ให้ลองดูให้เห็นอารมณ์ค้างเติ่งให้ได้นะ แล้วจะอัศจรรย์ว่ามันค้างเติ่ง มาไม่ถึงเรา โดยพระพุทธเจ้าบอกไว้คำหนึ่งว่า จะเห็นอารมณ์เก้อเขินอยู่ แล้วก็จากไป ก็จากไป ก็คือดับไป ขอโมทนา ถ้าทำได้ขนาดนี้ก็ไม่น่าห่วงแล้ว